สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับจะมาสอนหาเงินออนไลน์นะครับด้วยการหาเงินเข้าบัญชีของ True Money Wallet นะครับด้วยการรับบัตรอ่าเป็นบัตร True Money นั่นเองนะครับเราหาเงินแล้วก็เราหาคะแนนแล้วก็นำคะแนนที่เราได้รับมามาแลกเป็นบัตร True Money Wallet มูลค่า ห้าสิบ บาทนะครับแล้วก็นำบัตรนั้นมาเติมเงินเข้าบัญชีของ True Money Wallet นะครับในคลิปนี้เราก็จะมาเติมเงินด้วยนะครับตอนนี้มีเงินอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทเดี๋ยวเราจะเติมที่ ห้าสิบ บาทก็น่าจะกลายเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาทจุดหนึ่งแปด สตางค์นั่นเองนะครับผมนะก็นะใครที่สนใจหาเงินออนไลน์ผ่านแอปหาเงินฟรีโดยที่เราไม่ต้องลงทุนนะครับสามารถที่จะดูคลิปนี้ให้จบได้เลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ของ ANC Studio นะครับในส่วนของวิดีโอนี้เราจะพาทุกคนมาหาเงินออนไลน์จากแอปมือถือกันอีกแล้วทุกคนนะแอปหาเงินฟรีไม่มีการลงทุนนะครับสามารถถอนเงินได้จริงนะสามารถที่จะรับบัตร True Money ได้จริงนะครับวันนี้นะก็อยู่ในแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า Coin Attack Earn Money นะครับในส่วนของแอปนี้นะครับมียอดดาวน์โหลดตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่น ดาวน์โหลดนะครับแล้วก็อายุ สิบแปด ปีขึ้นไปเท่านั้นถึงจะสามารถใช้งานแล้วก็เล่นแอปพลิเคชันนี้นะครับแล้วก็มีรีวิว สองร้อยเจ็ดสิบห้า รีวิวนะครับได้คะแนนรีวิวเฉลี่ยอยู่ที่ สี่จุดสี่ ดาวด้วยกันตรงนี้นะครับและนี่คือเป็นในส่วนของรีวิวของคนที่ใช้งานจริงนะครับขออนุญาตทั้งหมดด้วยนะครับ คุณสงกรานต์บอกว่านะดีมากครับเล่นง่ายถอนเงินได้จริงเข้าไวมากยอดยอดเอาไปเลยห้าดาวนะอันนี้ก็บอกว่าใจจริงใจไวมีแบบสำรวจให้เก็บคะแนนมีเกมแล้วก็มีให้เอาคะแนนมาเทรดเสี่ยงดวงกดแลก True Money Wallet วันเดียวเงินเข้าค่ะอ่ะแล้วก็จากคุณกิตินันบอกว่าได้เงินจริงครับแต่ครั้งแรกนะครับแต่พอถอนอีกครั้งหนึ่งมันบล็อกบัญชีไม่ให้เข้าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่า อ่าเขาทำผิดกฎอะไรนะครับน่าจะมีอะไรบางอย่างนะที่มีเกี่ยวกับน่าจะผิดกฎนะเพราะว่าเขาไม่ได้บล็อกไป เฉยๆตรงนี้แน่นอนนั่นเองนะครับผมนะเพราะผมก็ใช้งานได้ปกติอยู่นะครับผมนะก็เดี๋ยวเราเปิดแอปพลิเคชันนี้กันเลยนะครับหลังจากที่เราเปิดแอปเข้ามานะครับผมนะให้เรานั้นไปสมัครสมาชิกนะครับด้วยการใช้บัญชีของ Gmail นะใครไม่มีบัญชี Gmail ไปสมัครก่อนนะแล้วก็ค่อยมาเข้าใช้งานแล้วก็เชื่อมต่อกับบัญชีของ Gmail ให้เรียบร้อยนะครับผมนะวิธีการหาเงินก็คือเราต้องมีคะแนนตรงนี้ก่อนนะครับข้างบนมุมซ้ายมือตรงนี้นะครับผมนะ คะแนนตรงนี้ก็จะนำไปแลกเป็นบัตร True Money Wallet นะตรงนี้คือกระเป๋าเอาไว้แลกเป็นบัตร True Money Wallet นะครับซึ่งบัตร True Money Wallet นั้นนะสามารถแลกได้ครั้งละ ห้าสิบ บาทและใช้คะแนนอยู่ด้วยกัน สี่หมื่นห้าพัน สามร้อยสามสิบเอ็ด คะแนนนะครับ ส่วนใครที่จะแลกเป็นบัตรอื่นอย่างเช่น Grab Gift Mark นะก็มูลค่า ห้าสิบ บาทเช่นเดียวกัน แต่ใช้คะแนนน้อยกว่านะ ใช้เพียงแค่ สี่หมื่นหกร้อยห้าสิบหก คะแนนด้วยกัน ส่วนบัตรเติมเงินวันทูคอมูลค่า สามสิบ บาท ใช้คะแนนเพียงแค่ สองหมื่นห้าพันหกร้อยสิบสาม คะแนนเองนะครับผมนะตรงนี้ก็เราก็ต้องไปหาคะแนนก่อนนะครับ วิธีการหาคะแนนนะหนึ่งคือการดูวิดีโอตรงนี้ทุกคนนะเขาเขาเขาเขียนผิดทุกคนนะเขาเขียนเติมเงินที่จริงไม่ใช่เติมเงินนะ ถ้าเรากดเข้าไปปั๊บนะมันมีให้เราดูวิดีโอทุกคนนะ เราดูวิดีโอตรงนี้ให้จบก่อนนะครับ แล้วก็เมื่อเราดูวิดีโอจนจบไปแล้ว เราก็จะได้คะแนนเข้ามา แล้วก็อันนี้ผมได้มาอยู่ที่ หนึ่งร้อย คะแนนนะครับอ่าแล้วก็จากนั้นก็มากดดูได้ต่อนะครับผมนะ ก็กดตรงนี้ต่อได้เลยนะครับ ถ้าเราจะดูนะ แต่ตอนนี้ยังไม่มีนะครับผมนะ รอให้มันขึ้นการแจ้งเตือนก็สามารถที่จะกดดูได้ต่อนะครับผมนะ โอเคทุกคนนะครับผมนะก็มาต่อมาคือที่กระดานผู้นำนะครับเห็นมันมีการแจ้งเตือนทุกคนนะกดเข้าไปได้เลยนะครับ กระดานผู้นำนี่ทุกคนนะผมได้มาอยู่ที่ หนึ่งร้อย คะแนนทุกคนนะ แล้วก็ภารกิจต่อมานะครับจะหมดเขตอีกประมาณ ห้าสิบแปด ชั่วโมงนะครับ อีก ห้า นาทีเนาะภารกิจนี้ก็คือว่าเราต้องทำอันดับให้ได้ทุกคนนะ แล้วก็อันดับหนึ่งนะจะได้ไปเท่าไหร่ก็มาดูตรงนี้นะ ตรงนี้คนที่ได้อันดับหนึ่งตรงนี้ทำคะแนนอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยห้าสิบห้า คะแนน แล้วก็อันดับที่สอง หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพันสามร้อยยี่สิบ คะแนน อันดับที่สามก็ หนึ่งแสนสามหมื่นสามพันห้าร้อยห้าสิบเก้า คะแนนด้วยกันนะครับ แล้วก็อันดับก็ตามนี้เลยนะครับผมนะ อันอามีคนไทยด้วยทุกคนนะ นี่ทุกคนน่าเป็นคนไทยเนสคาแฟนะก็ทำได้อยู่ที่ สี่หมื่นสองพันสองร้อยห้าสิบสอง คะแนนนะครับ โอ้โห คนไทยติดอันดับด้วยทุกคนนะ ก็มาดูรางวัลกันนะครับ ที่กล่องของขวัญนะครับ กดเข้าไปเลยนะ ตรงนี้นะครับ อันดับที่หนึ่งจะได้ไป ห้าหมื่น คะแนนนะเป็นรางวัลนะครับ อันดับสองก็ สามหมื่น คะแนน อันดับหนึ่งก็น่าประมาณ ห้าสิบ บาททุกคนนะ อันดับสองก็ สามหมื่น คะแนนก็ประมาณ สามสิบ กว่าบาททุกคน อันดับสามก็ สองหมื่น คะแนนด้วยกัน ตรงนี้แล้วก็อันดับที่หนึ่งร้อย ถึงอันดับที่ หนึ่งหมื่น ก็จะได้ ก็เขาว่าอันดับที่ หนึ่งร้อย ถึง หนึ่งหมื่น หรือเปล่าอ๋อไม่ใช่ ผู้เข้าร่วมการแข่งขันนะครับผมนะ ก็จะได้ หนึ่งร้อย ถึง หนึ่งหมื่น คะแนน ผมก็ได้ หนึ่งร้อย คะแนนเมื่อกี้ แล้วก็จ่าย สิบเปอร์เซ็นต์ ของคะแนนนั่นเองนะครับผมนะ ก็ตามนี้เลยนะครับ ส่วนเมนูต่อมาคือเมนูการเชิญเพื่อน หรือที่เรียกภาษาอังกฤษว่า referral นะ หรือถ้าขยายความเนี่ยคือการไปโปรโมทแอป ให้คนมาดาวน์โหลดแอปพลิเคชันผ่านลิงก์ของเรา ผ่านการเชิญของเรา ไม่ว่าจะเป็นการแนะนำในรูปแบบไหนก็ตามเนาะ ไม่ว่าจะเป็นการทำการตลาดหรือคอนเทนต์ด้วยการโพสต์วิดีโอ ทำวิดีโอคลิป หรือจะเป็นการโพสต์บทความแชร์ลงในกลุ่มหาเงินออนไลน์ต่างๆ ก็ได้เหมือนกันนะครับ ส่วนแพลตฟอร์มที่เราจะไปแชร์ก็แนะนำให้เป็นแพลตฟอร์มที่เกี่ยวข้องกับ community ที่มี กลุ่มนะ ที่มีกลุ่ม อย่างเช่นไลน์กลุ่มนะครับ หรือถ้าเป็นสาธารณะก็คือจะมี Facebook ของเรานะ อ่า วี เค นะครับอ่า TikTok ก็ได้แต่ว่า TikTok ไม่ต้องก็ได้เพราะเป็นถ้าเป็นเกี่ยวกับหาเงินจะโดนแบนง่ายทุกคนนะ Discord ได้เลยทุกคนนะแล้วก็ X นะครับ Threads นะครับ อ่านี่นะก็ได้เหมือนกันนะครับผมนะ Telegram นะครับอ่า WhatsApp นะ อ่าได้เหมือนได้เหมือนกันถ้าเป็นรูปแบบวิดีโอรูปภาพก็เป็น Instagram แล้วก็ไปแปะนะเกี่ยวกับลิงก์ bio ของเรานะที่ bio นะเอาไปหาเว็บไซต์ที่มันสามารถแปะลิงก์ได้เยอะๆนะครับผมนะไปแปะได้ในส่วนของรูปแบบการทำการตลาดของ ไอ จี นั่นเองนะครับผมนะก็ ไปศึกษาต่อได้เลยนะในส่วนของการทำการตลาดนะครับ Internet Marketing นะโอเคมาดูกันต่อนะอ่ะเรากดที่ว่าเชิญเพื่อนนะครับการเชิญเพื่อนนะครับก็คือให้เรากดคำว่ารหัสเชิญตรงนี้ที่เป็นเครื่องหมายลูกศรลูกศรอันนี้นะกดเข้าไปอ่ะแล้วก็จากนั้นก็เราจะรับลิงก์ด้วยการไปแชร์นะเราไปแชร์ใน ไลน์ ก่อนก็ได้ก็คือจะมีลิงก์ให้เรากดนะครับอย่างเช่นเดี๋ยวผมลองแชร์ก่อนนะครับ อ่ะนี่ทุกคนนะผมก็แชร์ไปที่ ไลน์ ทุกคนเห็นไหมก็คือจะมีในส่งลิงก์ตรงนี้แล้วก็นำลิงก์ตรงนี้ก็ไปทำการตลาดกันต่อได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับจดรหัสเชิญแล้วก็ไปโพสต์รหัสเชิญของเราด้วยนะครับอันนี้คือรายได้ที่เราได้รับมานะครับผมนะก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามร้อยห้าสิบเจ็ด คะแนนด้วยกันตรงนี้นะครับผมนะก็ได้รับครั้งละ หนึ่งพัน คะแนนด้วยกันแล้วก็เราจะได้รับคะแนนจากไหนบ้างคือเพื่อนของเราเข้าร่วมเกมเพื่อนของเราทำเข้าร่วมการทำแบบสำรวจเพื่อนของเรารับการชาร์จเหรียญการชาร์จเหรียญก็คือเมื่อกี้แหละก็คือตรงนี้นั่นเองนะคือตรงนี้นะครับผมนะก็ประมาณนี้เลยนะครับส่วนข้างล่างก็คือเป็นในส่วนของเกมตรงนี้คือไม่ต้องทำนะผมไม่แนะนำให้เราทำเพราะว่ามีโอกาสที่เราจะเสี่ยง คะแนนของเราหายไปเนาะส่วนตรงนี้ก็คือการทำแบบสำรวจแล้วก็การดาวน์โหลดแอปพลิเคชันก็จะมีสามค่ายด้วยกันประกอบไปด้วยค่ายนี้นะครับกดเข้าไปเลยค่ายนี้มีชื่อว่า Theorem Bridge นะครับอ่าอันนี้ก็ อ่าเราจะไปทำอ่าเกี่ยวกับ Offer นะครับก็คือจะมี Offer เกี่ยวกับการทำแบบสอบถาม Offer เกี่ยวกับการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับแล้วก็ก่อนอื่นต้องไป Verify อ่า number ของเราก่อนเกี่ยวกับบัตรเกี่ยวกับเบอร์โทรศัพท์ของเราต่อมาคือจากค่ายของ BitLab นะครับตรงกลางนี้เลยนะก็ BitLab ก็คือจะเป็นในส่วนของการทำแบบสอบถามหรือการทำแบบสำรวจเช่นเดียวกันนะครับอันนี้ก็คือต้องไป complete your profile เหมือนเมื่อกี้ต่อเลยนะครับผมนะ แล้วก็ต่อมาคือจาก ซี พี เอ็กซ์ Research นะครับอันนี้นะกดเข้าไปเลยนะครับ นี่ทุกคนนะ ซี พี เอ็กซ์ Research นะครับผมนะก็เป็นสายแบบสอบถามล้วนๆเลยทุกคนนะโอเคมาถึงตรงนี้แล้วทุกคนนะก็เดี๋ยวผมเปิดประวัติการที่ผมแลกบัตร TrueMoney มาประวัติการซื้อนี่ทุกคนนะวันที่สิบเก้าเดือนมกราคมสองพันยี่สิบนั่นได้มานะครับแล้วก็วันที่สิบห้านะครับเดือนมกราคมก็ได้มาอันหนึ่งเนาะ เดือนนี้ก็ได้มาสองอันแล้วนะเดี๋ยวเราจะทำการเปิดนะในส่วนของบัตร TrueMoney Wallet ที่ผมได้รับมานะครับผ่าน Gmail ที่เราได้รับมานะครับอ่าอันนี้คือวันที่สิบเจ็ดที่ผมได้รับมาเนาะก็คือกดที่ลิงก์นี้เลยแล้วก็อ่าอันนี้คือในส่วนของบัตรนะที่ผมได้รับนะครับนะวิธีการเติมก็ให้เรากดคำว่าแลกเป็นเงินเข้า TrueMoney นะครับกดตรงนี้ได้เลยนะครับ จากนั้นนะให้เรากรอกเบอร์ TrueMoney Wallet ของเราทั้งสองช่องนี้แล้วก็กดคำว่าแลกเป็นเงินเข้า TrueMoney Wallet นะครับ แล้วก็กดคำว่าแลกเป็นเงินเลยนะครับผมนะ อ่ารอสักครู่หนึ่งนับนี่ทุกคนนะเงินเข้ามาสำเร็จนะครับห้าร้อยบาทไอ้ห้าสิบ ห้าสิบ บาททุกคนขออภัยนะครับ ก็เมื่อกี้เรามีเงินอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทใช่ไหมอ่า หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทจุดสิบแปด สตางค์ตอนนี้กลายเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาทจุดสิบแปด สตางค์นะครับก็เงินเข้ามาจริงๆตรงนี้นะครับถ้าเกิดว่าใครสนใจนะหาเงินออนไลน์ผ่านแอปหาเงินฟรีนะครับที่มีชื่อว่า Coin Attack นะครับก็สามารถที่ไปดาวน์โหลดได้เลยนะครับตรงนี้นะไม่มีการลงทุนนะสมัครฟรีแล้วก็สะสมคะแนนไปเรื่อยนะพอถึงขั้นต่ำในการถอนเงินนะครับก็สามารถถอนเงินได้จริงแล้วก็คะแนนตรงนี้จะมีการปรับเปลี่ยนตลอดนะเขาเขียนไว้ว่าสินค้าจะถูกส่งภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแต่อาจใช้เวลาสูงสุด ห้า วันด้วยกันถ้าช้าก็คือประมาณ ห้า วันและราคาอ่ะราคาคือคะแนนนั่นแหละทุกคนนะบัตรกำนัลอาจเปลี่ยนแปลงตามราตามอัตราแลกเปลี่ยนทุกคนนะเขาจะเปลี่ยนไปบางทีก็เยอะบางทีก็สูงกว่านี้บางทีก็น้อยกว่านี้นะครับผมนะขอให้ทุกคนโชคดีกันทุกคนนะแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับอินชาอัลลอฮ์สวัสดีครับ